เมื่อกี้นี้เราพูดถึงเรื่องของกระดูกแกนไปเรื่องเดียวก็คือเรื่องของกะโหลกศีรษะนะคะ ทีนี้ก็มีเรื่องที่พูดถึงรู้หรือเปล่าในหน้า 15 ครูเอาออกมาเขียนตรงนี้นะคะนักเรียน เพื่อจะให้เห็นชัดๆว่า สำหรับในเรื่องรู้หรือเปล่านั้นเขาบอกว่าภายในกระดูกหรือโบน ส่วนประกอบ มันจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ภายในกระดูกหรือโบนนั้นประกอบด้วย 1 เซนกระดูก 2 เนื้อเยื่อประสาท 3 หลอดเลือด 4 สารประกอบแคลเซียมคาร์บอเนตและแคลเซียมฟอสเฟตอันนี้มีอยู่ในหนังสือของเรียนเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มี bone marrow cell ก็คือเซลล์ไขกระดูก สำหรับเซลล์กระดูกนั้น bone cell ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ นะคะ ลักษณะเซลล์กระดูกเป็นลักษณะเซลล์ที่ไม่เหมือนกับ เซลล์ปกติไม่ว่าจะเป็นเซลล์พืชเซลล์สัตว์จะไม่เหมือนนี้แต่เซลล์กระดูกจะหน้าตาอย่างนี้มีนิวเคลียสด้วย ตอนที่เป็นวัยเด็ก ส่วน bone marrow cell หรือเซลล์ไขกระดูกนั้นมีหน้าที่เยอะ สร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวสร้าง platelet คืออะไรคะ แผ่นเลือดนะคะ แต่พอเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ปรากฏว่า บริเวณไขกระดูกนี้จะมีไขมันมาสะสม ความสามารถในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดเลยทำไม่ได้ตอนเด็กๆทำได้ตอนเป็นผู้ใหญ่ทำไม่ได้ ก็เหลือบริเวณที่จะทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดแดงตรงบริเวณเขาบอกเหลือเพียงบริเวณปลายกระดูกที่เรียกว่าไขกระดูกแดงทำหน้าที่สร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงเท่านั้น นะคะ นี่คือเรื่องที่เขาพูดถึง จากใน หนังสือของเรา นักเรียนดูจากใน สไลด์นิดนึงใน หนังสือเรานิดนึงนะคะ จะเห็นว่าส่วนของเซลล์กระดูกจะเป็นอย่างนี้ส่วนไขกระดูกแดงมันอยู่ตรงปลายลักษณะอย่างนี้นะคะ ทีนี้จะให้นักเรียนดูทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ ให้นักเรียนดูซิว่าเท่าที่นักเรียนรู้จักพอจะบอกได้ไหมคะว่า อันนี้น่าจะเป็นเซลล์อะไรคะ Bone cell เนี่ยเซลล์กระดูกจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่เป็น bone cell อันนี้จะเป็นเซลล์ที่อยู่ตรง esophagus ก็คือส่วนที่เป็นหลอดอาหาร นะคะอยู่ด้านใน อันนี้เป็นเซลล์ที่ใช้คำว่า connective tissue ก็คือเซลล์ที่เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน อันนี้จะเป็นส่วนของ gland cell ที่จะทำให้เกิดต่อม พวกระบบต่อมมีท่อทั้งหลาย นะคะ อันนี้ก็เป็นเซลล์ที่ตรง trachea trachea ก็คือตรงหลอดลมจะมี cilia เล็กๆอยู่ด้วย อันนี้ smooth muscle cell ก็คือ กล้ามเนื้อเรียบนะคะลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซลล์ของพวกกระดูกอ่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเซลล์ที่ปอดดีมากอันนี้อะไรคะ เม็ดเลือดแดง red blood cell white blood cell ก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงมีนิวเคลียสไหมคะหรือว่าไอ้ที่ใหญ่ๆนี่คือนิวเคลียส ไม่มีนะคะนิวเคลียสอันนี้เซลล์เม็ดเลือดขาวจะมีนิวเคลียสใหญ่และ ในกรณีที่เราพูดถึงเซลล์อีกอันหนึ่งซึ่งเราจะเรียนกันในบทที่ 8 นั่นคือ อันนี้เป็น nerve cell คล้ายๆต้นไม้ นะคะ nerve cell นี้มีราก มีต้นเหมือนกับมีดอกมีอะไรแต่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของเซลล์ประสาทอันนี้ก็เป็นการทบทวนเรื่องเซลล์นิดหนึ่งเอาละทีนี้เรามาดูต่อไปในสไลด์ของเรานะคะ ในสไลด์ของเราเราจะพูดถึงกระดูกแกนอีกอันหนึ่ง ก็คือกระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังนั้น เป็นกระดูกที่มีลักษณะเป็นข้อข้อข้อต่อกัน ระหว่างข้อ จะมีหมอนรองกระดูก หรือ สภาพของหมอนรองกระดูกก็คือกระดูกอ่อน cartilage แทรกไว้ระหว่างข้อของกระดูกสันหลัง ช่วยทำให้กระดูกไม่เสียดสีกันนั่นเอง ในหนังสือของเราก็จะมีเห็นชัดอยู่แล้วนะคะ กะโหลกศีรษะนั้นเป็นแผ่นเชื่อมติดกันแต่กระดูกสันหลังเป็นข้อต่อกัน มีแผ่นกระดูกอ่อนหรือที่เรียกว่าหมอนรองกระดูกรองอยู่ระหว่างกระดูกสันหลังแต่ละข้อ และ ส่วนที่ เป็นไขสันหลังก็จะอยู่ที่กระดูกสันหลังเหมือนกันนะคะ มีช่องให้ไขสันหลังสอดผ่าน ทำหน้าที่ช่วยค้ำจุนและรองรับน้ำหนักของร่างกาย นักเรียนดูจากภาพ ก็เหมือนกับภาพในหนังสือของเรียนเองนั่นเองนะคะก็มีอยู่ว่า กระดูกสันหลัง เห็นไหมคะว่า มันจะมีส่วนของกะโหลกศีรษะ แล้วก็มี cervical vertebrae ก็คือมีส่วน คอเนี่ยนะคะ ส่วนคอนี้มีทั้งหมดอยู่7ข้อด้วยกัน กระดูกสันหลังมี7ข้อ thoracic vertebrae หมายถึงอะไรคะ thoracic บอกได้ไหมคะ thoracic มี12ข้อด้วยกันคืออะไรคะ อะไรที่อยู่ตรงส่วนต่อจากคอลงมา ต่อจากคอลงมาคืออะไร ต่อจากคอของเรียนเองเป็นอะไรคะเนี่ย ลำตัวเลยเหรอ ส่วนนี้ก็เป็น thoracic ก็คือส่วนของอก จากนั้นก็ต่อลงมาก็เป็นเอว เอวมี5 7 12 5 แล้วมีส่วน นะคะ sacrum และ coccyx ก็คือส่วนที่ปลายนะคะนี่เป็นกระดูกสันหลังที่เขาพูดถึง ชี้ให้เห็นว่า ส่วนของกระดูกสันหลังที่เป็นข้อๆนะคะ มันจะเป็น ลักษณะที่ช่องตรงนี้เองที่เป็นช่องที่ทำให้ไขสันหลังสอดผ่านเข้ามานะคะ แล้วจะเห็นว่า ส่วนที่มี หมายถึงว่าส่วนต่อระหว่างข้อมันก็จะมีส่วนยึดไว้นะคะมีส่วนที่ มีกระดูกอ่อน แทรกระหว่างข้อเพื่อจะทำให้การเคลื่อนไหวนั้น ไม่เป็นอันตรายนะคะ เรามาดูกระดูกถัดไปก็คือ เขาไม่พูดถึงกระดูกอกนะแต่ว่าพูดถึง